อุ้ย เอ้ย ພໍດີເຈີເອື້ອຍຄຳ ເຮັດຫຍັງກິນເອື້ອຍຄຳ?
ตำบักมี่ บ่ฮู้สิกินอันเด้อ
ແມ່ນຫວາ? ນີ້ ເກືອໄກ່ແລ້ວແມ່ນບໍ່? ໄກ່ເຮົາກິນເຂົ້າຢູ່ <laughs> ຝາກກິນເຂົ້າຢູ່ທຸກຄົນ. ນີ້ ໄອ້ໂຕ່ຍເກືອໄກ່ແລ້ວ
ຕີກັນອີກ
ພຸ້ນນະ. ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບສູ່ຊ່ອງຂອງມີນາສາວຫຼວງພະບາງເດີທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ກໍຄື ຕອນນີ້ກໍຄືຊິອອກໄປຫາໄອ້ໂຕ່ຍກັບເອື້ອຍຄຳເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຊິໄປເບິ່ງວ່າໄອ້ໂຕ່ຍຫັ້ນລ້ຽງໄກ່ເປັນຈັ່ງໃດເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຕອນນີ້ກໍຄືກຳລັງຊິອອກໄປທາງນອກ ກິນເຂົ້າອີ່ຫຍັງແລ້ວນະທຸກຄົນ. ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າເຮັດຫຍັງຫວາ?
ດູດປາ.
ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າມາກິນເຂົ້າລວມເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຄືເປັນມື້ກຳຟ້າ ກໍຄືເຂົາເຈົ້າຈະບໍ່ເຮັດວຽກກັນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຂົາເຈົ້າຈະບໍ່ເຮັດວຽກເຮັດຫຍັງ ເຂົາເຈົ້າຈະພັກວຽກຢຸດວຽກເລີຍ. ໄປທຸກຄົນ ດຽວໄປເຈີກັນຕອນທີ່ໄປຫາໄອ້ໂຕ່ຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ ມາຮອດເຮືອນແລ້ວທຸກຄົນ. ໄອ້ໂຕ່ຍໜ້າຈະຢູ່ເຮືອນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໄປ ແລ້ວຍ່າງໄປລຸ່ມກັນ. ນີ້ ແມວ. ອຸ້ຍ ເອີຍ ພໍດີເຈີເອື້ອຍຄຳ ເຮັດຫຍັງກິນເອື້ອຍຄຳ?
ตำบักมี่ บ่ฮู้สิกินอันเด้อ
ແມ່ນຫວາ? ນີ້ທຸກຄົນ ແຕ່ຍ່າງລົງໄປຫາໄອ້ໂຕ່ຍຢູ່ລຸ່ມ. ຕຳບັກໝີ່. ທ້ອງນ້ອຍທຸກຄົນເນາະ ຢາກກິນຫຍັງຕ້ອງໄດ້ກິນນະທຸກຄົນເນາະ. ວ້າວ ຕอนນີ້ໄອ້ໂຕ່ຍກຳລັງເຮັດຫຍັງຢູ່ເນາະ? ໜ້າຈະກຳລັງເກືອໄກ່ຢູ່ທຸກຄົນ. ນີ້ <laughs> ກິນເຂົ້າ.
ເກືອໂດນ
ເກືອໄກ່ແລ້ວແມ່ນບໍ່? ໄກ່ເຮົາກິນເຂົ້າຢູ່ <laughs> ຝາກກິນເຂົ້າຢູ່ທຸກຄົນ. ນີ້ ໄອ້ໂຕ່ຍເກືອໄກ່ແລ້ວ
ຕີກັນອີກ.
ພຸ້ນນະ.
ໄກ່ຕີຢູ່ນີ້ໂຕ່ຍ.
ແມ່ນ ລອງ
ຟາມທຸລະກິດທຸກຄົນ.
ໄມ້ເສຍ
ມາແຕ່ໄທພຸ້ນເດ້.
ວ້າ ໂອ້ ງາມແທ້
ຕົວນັ້ນຫວາ?
<coughs> ງາມ.
ນີ້
ເອົາໄປລອງຢູ່ບ້ານມື້ນະ.
ເອີ
ມີບ່ອນລອງບໍ່ລະ?
ນີ້ ໂອ້ ເຮົາກໍຍັງລ້ຽງ.
ຮະ?
ເຮົາກໍລ້ຽງໄກ່ຕີ.
ເຮືອນຫັ້ນເດ້.
ໂຕ່ຍ ລູກເອົາມາໃຫ້ແມ່ໜ້ອຍໜຶ່ງແມ່.
ອັນນີ້ເອົາມາບໍ່ເຄີຍໄປຕີຈັກເທື່ອ.
ລູກເອົາມາໃຫ້ແມ່ໜ້ອຍໜຶ່ງແມ່.
ເອົານີ້ເອົາ
ເອົາໃຫ້ຮອກນີ້ເດ້.
ໄອ້ໂຕ່ຍ ເຈົ້າຈະໄປເຮັດພໍ່ພັນເອົາໄກ່ຕີເອົາແມ່. ໄກ່ຕີ.
อ้ายเอามาเฮ็ดไก่พันธุ์ซื่อ แล้วก็มีแม่ไก่ อันนี้แม่กับแม่ไก่ตีคือกัน
แม่นล่ะ
เอามาแต่ไทยคือกันสอง ตัวแม่ตัวนึงอะ มันเข้าไปป่าแล้วเอาบ่ได้เทื่อ
ไปไส
อยู่สวนน่ะ เออ กลับไปน่ะ แล้วก็ไปเอา
ไก่น้อย
เอามาแต่สวนหมดอันนี้ มันจ่อยอยู่สวน
จักโตนี่อ้ายโต่ย
แม่น ฮะ
ไก่นี่
บ่ฮู้คือกัน บ่ได้นับ
บ่ได้นับบ่นี่
แม่ โอ้ย บ่ได้จับจักบาด
คันว่าไก่เสียมานี่ก็คือสิบ่ฮู้เนาะ บ่ได้นับไก่
แม่จัน แม่จันนับเลย
เห็นบ่
คอกน้อยมีจักโตแม่จัน มึงดู มึงดูห้องไก่ตัวนี้เข้า มึงดู
20 ละ 20 โตละ มันแปด
เห็นบ่
ไปยืนให้ลูก มีหน้ายืนนั่นแหละ
หน้ายืนอยู่
ไก่บินออกคอทุกคน โอ้ อลังการขนาดนี้ทุกคน มันสิกล้ามาอยู่บ่
มันบ่ฮู้บ่อนเข้าไก่ตัวนี้นะ
นี่เห็นละ
เออ
เข้าง่าย
มันงามครับ
ไก่ตัวนี้เนาะ
ฮะ
งามครับ
เท่บ่ หอนจุกอีกแล้วน่ะ แต่ว่าหอนมันออกละ
โอ้ น่ะไล่สับกันอยู่ในพุ่นน่ะ
อันนี้ก็มี อันนี้ก็ไก่ตีกันแดงๆ ลูกมันแหละนี่ ลูกตัวนี้นี่ล่ะ
นั่นน่ะ
แม่น ไก่ แม่น ไก่ตัวแดงนี่นะ ไก่ลูกตัวแดงนี่หมด
โอ้ย เอาปล่อยมันก็บ่ได้หลายเด้ ก็พอดี
เนาะ พอดีพองามเนาะ ยังมีข้ออะไรอีกได้มีนะ
มีบ่นี่
เจ้าหน้าไอ้ว่าซีนะ
พูดว่า
ไอ้ว่าซีเลี้ยงอะนะ ที่ปลูกพวกนี่ ไอ้เลี้ยงแหนแดงหั่น
เออ
ไอ้เลี้ยงแหนแดงหั่นกับสาลี กำลังสิปลูก กับหญ้าหวานอิสราเอลกำลังสิปลูก เอามา
แม่นบ่
ยังบ่ทันใครทันปลูกเด้อ
ใส่คอกเด้อ
ลองให้มันกินอยู่บ่
ฮะ
ยังบ่ได้ลองเอาให้กินว่ะ
แม่จันบ่ได้อัดเลยประตู
แน่
แน่วะ
แม่น
ลองแล้ว
ลองแล้วแม่นบ่ มันกินอยู่แม่นบ่
บ่คล้ายๆ เลย
โอ้ แม่นเนาะ เพราะว่าส่วนหลายเห็นเขาจะเลี้ยงไก่อยู่ไทย คือเขาจะปลูกแหนแดงอะเนาะ ให้มันกินอะนะ เป็นพวกไก่พันธุ์เนี่ย
เด้ๆ คอกไก่น้อยอยู่ตรงนี้
นี่บ่ เออ อันนี้มันซื้อนำอันนั้นมาหั่นบ่
ฮะ
ซื้อนำอันนั้นมาหั่นหวา
นี่นะ ก็ได้กดเลย
ซื้อนำ ฮะ
นี่นะบ่ได้กดติ
กดแล้วดิ
เออ กดแล้วเนาะ
นี่
อันนี้มันไก่ออกมาแต่นะ ซื้อมาตามเสาเฮียมแล้วกะ ไก่เสาปี โอ้ มามื้อนั้นหั่น
นี่ไว้
เอาใส่แก๊สสอง เอาใส่สองแก๊สล่ะ มันแย่กันโพด ตายแต่ว่า 10 ปลายโต โอ้
ป้าตายพุ่นน่ะ
เสียดาย เสียดาย เสียดายว่า
ใหญ่ไปเลยนะ
ว่าได้เนาะ ไก่เนาะ
แยกไปพุ้นได้แล้ว ได้ตัวใหญ่หั่นแปดตัวไปไว้พุ้นละ เพราะว่ามันใหญ่โพดละ ก็เลยแยกไปต่างหาก อันนี้เหลือแต่ไก่ชุดน้อย นี่สิได้เกินนิดนึง อ้าว
เลี้ยงไก่นี่จะลืมข่าวหมดแล้วปึ๊บๆ ในใหญ่ละ <laughs> ตัวเป็ดคือกันเนาะ เลี้ยงเป็ดนี่
บ่ลืมเลยนี่ คะแนนมันใหญ่ ที่มันใหญ่โลด
เคียมเลยล่ะ
หัวอาหารเบิดแล้ว ไปเอาใหม่ก่อน
เอาคุอีกไปเอา
อันนี้คอกไก่น้อยเอามาแต่นำสาวคูณแน่ นำสาวเหียมแน่ แล้วก็หาเบิ่งหมดแหละ ตัวใดเป็นขายก็ขาย ตัวใดเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็จ่งไว้ก่อน ชุดนี้นี่
อู้ อยู่นี่
จ่งไว้หลายอยู่
ไก่เลี้ยงอยู่เฮือนนั่นกะโตส่ำนี้ยังได้เป็นแสนเลยเนาะ ไก่ตัวเลี้ยงเฮือนน่ะ ใหญ่น้อยเดียวนึงนะ
ซื้ออยู่หั่นวะ
แม่น เขาเจ้ามาซื้อไปเฮ็ดค่อนเฮ็ดหยังหั่นน่ะ
เอาโลใด
บ่ได้ไล่ ไล่เป็นโตเลยนะ
ไล่เป็นโต
โตใด
โตอันเลี้ยงเฮือนน่ะ สี่ห้า อันเจ็ดแปดโตหั่นน่ะ ทวิตขาย 80 ว่ะ แล้วมันเริ่มใหญ่แล้วขายโตละแสนแล้วนี่นะ เขาเจ้ามาซื้อไปเฮ็ดค่อนเฮ็ดหยังหั่นน่ะ
นี่แหละ ถ้ามันใหญ่แล้วก็จึงว่าแล้วนี่
โล 120,000 มันก็ไก่ลาดนี่นะ
คันว่าเขามาซื้อเอาแม่นบ่
เออ โล 120,000 มันก็
คันว่าเขามาซื้อใหญ่ก็ซื้อเอาหลายๆ โตก็สิได้แต่โลละแสน
แม่นบ่
บ่ โล 120,000
ขายอยู่นี่เนาะ ขายห้ำอยู่นี่เนาะ
เออ
ขายย่อยเด้อ ขายโลละ 120,000 เออ สิมาเอามาสิป้ายพันเนาะ เดี๋ยวมันนั้นก่อน เดี๋ยวมันใหญ่นิดนึงก่อน อันนี้นี่เกลือแต่หัวอาหารโดยเฉพาะพวกน้อยพวกนี้ คอกไก่อนุบาลนั่นซะ
เออ ว่าเลยเนาะ ไก่อันนี้
น้อยละคอกประถม คอกนี้ละคอกเตรียมขาย
<laughs> มีตัวเกียมขายเนี่ยละ
อันนี้เด้
เห็นปะ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ยังบ่ได้เฮ็ดเทื่อ แต่ว่าอันนี้ก็ซ้ำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ละคอกตัวนี้ คอกไก่
ตัวนี้นี่บ่
เพราะว่า
เออ
เอา ที่จริงไก่ตัวหนึ่งนี่มันได้ไก่แม่ประมาณเจ็ดตัวไปหาแปดตัว
มันฟักเอามันบ่ ไก่ฟักเอามันบ่
บ่ ผสมเอา
แม่นบ่
ผู้เอาตัวผู้ใส่ตัวแม่
บ่ ฟักเอาแบบใด
บ่ ก็ให้แม่มันฟักเอาหั่นเด้ ค่ะ ว่าหมายถึงนี้ <laughs> หมายถึงที่
เพราะว่าไก่มันยังน้อยอยู่ คันไก่หลายบางทีอาจจะอยู่ อาจจะมี คันไก่มันหลาย แต่นี่มันยังน้อยอยู่ ข้างหลังนี่จะบุกเบิกอยู่นี่ ถ้าตัด
นี่อีกแม่นบ่ เฮ็ดอีกวะนี่
แถวนี้บ่แม่นคอกไก่ แถวนี้ไอ้สิปลูกทุเรียนกับพวกบักนาว
อ๋อ มะนาวนี่เป็นตะปูเลยทุกคน เพราะว่าอยู่บ้านนี่คือมะนาวแพงแฮง
แม่นอยู่ ทุเรียนกับบักนาว
จะเอาหัวอาหารมา
เฮ็ดสองอันหวานี่ สิเอาอันดำให้อีกอันหนึ่ง เอาบ่
เอาก็เอา แต่มันก็บางแล้วเด้เนาะ
บางก็บ่เอาเนาะ
แต่มันใหญ่เลยเนาะอันนี้เนาะ
ใหญ่
เกลือเช้าสวยแลงเด้
มันบ่คือเช้าสวยแลงเลย
แม่น
ยังรุ่นน้อยอยู่เด้เนาะ
เช้าสวยแลง เช้าสวยแลงมันก็จะใหญ่อยู่
เขาก็บ่ได้เพิ่มมันนั่นหลายพอพี่เล็กนะ พอละหั่นน่ะ คันเฮามา
ให้หลายพัดเหลือหลายโพด
คันเฮามาเบิ่ง คันมันนั่นมา คันเฮามาเบิ่ง คันมันมีหยังหลาย มันกินเบิ่งเมี่ยงมันหั่น ก็มันอีกหน่อยนึงแล้วก็จับ
เดี๋ยวนี้เหนียงมันก็หลายเลยเด้
เอา บ่ได้เอาหนอนเลย เอาหนอนสิแก๊สมา
ไก่ดำ
จับแก๊สก่อน
เออ สแก็ตอยู่ว่ะ มันยังน้อยอยู่เด้เนาะ ให้มันใหญ่อีก ให้มันใหญ่อีกจักหน่อยแล้วก็ปล่อยไปเลย ว่ามันหนาวอยู่
ก็เอาไปไว้นอก เอาไปไว้นอกพุ้นแล้วเด้ บ่ได้จับคอกแก๊สละ เอาไว้นำหมู่มันละ ให้มันนอนปุ้มกันเอา เดี๋ยวนี้ไก่มันยังน้อยอยู่ มันยังแบบบ่ทันพ้นน่ะนะ ขีดอันนั้นเทื่อ ส่วนหลายนี่เขาเจ้าก็เว้าแหละเนาะ คันว่าไก่อยากให้มันรอด อยากให้มันใหญ่ก็เลี้ยงตอนน้อยให้มันดีกว่า
แม่น แม่น
เลี้ยงตอนน้อยให้มันดี แล้วตอนใหญ่มันก็จึงสิดีขึ้นมา
คันมันผ่านซ้ำนี้ไปแล้วก็คือเริ่มได้ละไก่นี่ คันถ้ามันตายตอนน้อยกัน
ฟักอยู่หั่นเด้ แล้วก็เขาเริ่มไข่เด้ ก็ในไก่อันไอ้โต้ยอยู่คอกเอามาเมื่อนั่นก็ไข่
อ๋อ
ที่เอาแม่มาไว้อะนะ นำไก่ ไก่ผู้แม่จันเนาะ
ไก่ต่อมันน่ะ น้ำเชื้อดีกว่า
ไก่ต่อ
ไก่ผู้นะ
ไก่ต่อ
ไก่ผู้แม่จันน่าจะโอเคกว่า ว่าสิจับไก่แม่นะ ไก่แม่นะ ไก่ขี้ลอกนะ ใช่ มันก็เป็นไก่สิ้นดำอยู่เด้ ไก่ขี้ลอกก็ได้ ขนมันปิ้นเห็นเนาะ
เออ ไก่อันนั้นเหรอ <laughs> เออ ไก่ขี้ลอก
ทางนี้นี่ก็เอาออกแล้วก็ต้นไม้ออก เอาต้นไผ่ออกทั้งหมด เคลียร์ มาที่พ่นเอาไม้มันมาไว้แล้วก็
นี่เนาะ นี่
ปลูกมะนาว อู้ ปลูกทุเรียน วางระบบน้ำดี
ๆ เอาซุ้มไผ่ออกนี่ยากอยู่เด้อ <laughs> ซุ้มไผ่ซุ้มอันนี้นะ
อันมันบ่ติดฮั้ว มันแล้วแต่โดนเนาะแม่จันเนาะ คันมันบ่ติดฮั้วไอ้จูดป๊อแป๊บเดียวก็แล้ว แต่ว่าอันนี้มันติดฮั้วล่ะ ไฟสิไหม้ฮั้วเขาก็
แต่มันลามไปเนาะ
มีสวนยางเขาเจ้าอยู่หั่นก็เลยแบบปะก่อน
เอาค่อยตัดออกมา
ไกลไปไกลมาก็ได้เหลียวเบิ่งอยู่ตานั้นนะฮะ ก็มาเห็น
ครับ เห็น
ยังไงมาเห็นผู้ว่าเป็น
คักอยู่ว่ะ ฮะ คักเลย <laughs> เบิ่งแม่เฮ็ดลก เฮ็ดในให้ในก็เฮ็ด
เป็นลกสองลก
นี่คักอยู่ได้เบิ่ง
เดี๋ยวสิจับไก่แม่ขนฟูนี้ไปใส่
<laughs> ขนตีน คนตีน
ลูกมันก็มีได้อยู่หั่น
หั่นว่าเด้ๆ แม่นบ่ สองสามตัวหั่นว่า
เด้ ขนเหลืองเด้ ตัวเหลืองเด้ ตัวดำเด้
<laughs> เพิ่นขยับขยับอยู่
ต้นลูกก็มี อันนี้นี่เกลือเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าตอนแลงพุ่นเกลือหลาย เออ เกลืออันนี้มันก็กินดีอยู่เด้เนาะแม่จันเนาะ
เออ บ่ต้อง
เขาก็บ่เปลืองหัวอาหารหลายอีก
บ่ต้องเกลือหลาย คันเกลือหลายแล้วมันเฮ็ดหลายแล้วมันเคี่ยทิ่มละ
เนาะ
เออ เฮาเกลือน้อยๆ แล้วมันยากกันกินแล้วว่ามันกินหมด
ได้ไก่อะนะ พวกแยกออกมาน่ะ เอามานำเสาเฮียนนะ
สี่ หก แปดตัว
เจ็ดแปดตัว
ไก่สีดำ
คุ้มกัน ไก่ดำ เอามาตั้งแต่เสาเฮียนละ มันโตมันใหญ่ละ ก็เลยแยกออกมาต่างหาก หลายสุดหลายสายเนาะแม่จันเนาะ
แต่ว่าไก่เสาเฮียมนี่ ส่วนหลายนี่มีแต่ไก่สีดำเลย ไก่เสาเฮียม
ไก่ลาดสีเลี้ยงนี่ขายดีเนาะ สูงมาเห็น เขาเลยก็เอาเบิด
พอยามเทศกาลมาแฮงหาย ยามกินเจียงมานี่
อันแรก
ซอไข่ก็บ่ร้อน
ลองก่อน ลองเลี้ยงไปเบิ่งก่อน มันสิโอเคบ่
เนาะ
เลี้ยงไก่ก็ได้
เพราะว่าเลี้ยงไปซ้ำสาว อู้ ซ้ำสาวฮอดยามกินเจียงนี่ ได้หลายละ
บ่กินก็ได้นะเจียงนะ
เออ เอาไปขายตามนี้เลยบ่
ไก่เขาก็มาเอานะ
ติดป้ายไว้รถ
ติดป้ายเลย
ติดป้ายไว้ว่ามีไก่อัน ไก่ลาดขายซะนี่
เดี๋ยวถามมันใหญ่ก่อนแม่ มันยังน้อยอยู่ แต่ว่าปกตินี่ก่อนมาห้องเฮ็ดกะ มีคนมาถามตลอดนะแม่จันเนาะ มีคนมาถามตลอด แต่ว่าบ่มีไก่ให้เขาแล้ว พ่อจ้อยไปไสมา
เอาล่ะ นี่
อันนี้ก็เริ่มดีละ
พาเบิ่ง ย่างไปเบิ่งแหน่
เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว
ย่างไปเบิ่งแหน่ นี่ทุกคน กำลังเลี้ยงแหน่แดงนะทุกคนเนาะ ป๊าด พุ่น ทุกคน เฮ็ดไก่นี่ แม่นบ่ หากะเอาลงวะนี่
แม่น
ป๊าด ทุกคน คักเนาะ เฮ็ดเป็นสระน้ำไปเลยนี่
แม่น แล้วก็ว่าแล้วสิเอาผ้าสแลนมาผูก มาเฮ็ดฮ่มให้มันอีก ยังบ่ทันแล้วเทื่อ มันฮ้อนก็เลยเซาก่อน มื้อแลงเขาจึงเฮ็ด
คันว่าอันนั้นออกมานี่เต็มเลยเด้เนาะ
เออ อีก 4-5 มื้อ
แม่นบ่
เด้ นี่เด้ น้อยๆ นี่เด้ พวกนี้แม่นหมดเลยนี่
เริ่มออกแล้วเนาะ
แม่นอันนี้น่ะ
แม่น 4-5 มื้อนั่นก็ฟึบเลยแหละนี่
ต้องให้กินเลยบ่นั้น
เอาอัน
ผสมใส่หัวอาหารได้แม่นบ่
บ่
ให้มันกินได้เลยบ่ เอ้า บ่แม่นแบบเวลาเกือมาหั่นนะ
ผสมอยู่
เออ <laughs> ถ้าเวลาเกลือ
ผสมตอนนี้
เออ
ผสมอาหาร ผสมฮำ ผสมข้าวเปียกแหน่เล็กๆ น้อย
ป้างามเลย
มันก็ประหยัดต้นทุนไปได้หลายนะ คันว่าเอานี่เกลือ
แม่นเนาะ
มีโปรตีนนี่เด้
เพราะมันขึ้นตลอดเด้ตัวนี้เนาะ เฮาตักไปตกมื้อสมัครก็ขึ้นอีกละนี่นะ
แม่น
แล้วกับหญ้าปลูกหญ้าแล้วครับ
แน่นี่ ใช่ไหม
เด้ เอาเครื่องสับเครื่องบดมาแล้วดิ
หญ้ามันกิน
หญ้าหวานอิสราเอล หญ้าหวานอิสราเอล เอาแช่น้ำมาอยู่ เดี๋ยวประมาณอีก 2 มื้อพุ้นล่ะ
อยู่เทิงพุ้นวะ
จึงสิมาเริ่มปลูก แม่น
มีขี้งัวเลยทุกคน นี่
เด้ ไปเบิ่งอู่นะ ตำบักหมี่แม่
ใช่ค่ะ เออ ตำบักหมี่ นี่ แช่น้ำขี้งัว โอ้ ใส่ไปเบิดเลยทุกคนนี่ คุณ เฮ็ดไก่นี่ทุกคน คันตั้งเลี้ยงแท้ๆ นี่คือได้ลงทุนหลายทุกคนเนาะ แต่ก็เวลาใหญ่มา เวลาขายได้ก็คือ ก็พอเอานั้นเนาะคนเนาะ นี่
อันนี้นี่ไว้เลี้ยง
นี่
อันนี้บัดอันนา สิมาปลูกต้นมะนาว ปลูกต้นทุเรียน ไอ้สิแล่นท่อให้มัน อ๋อ ซื้อไดส่งมาพร้อม คันว่าสิหดน้ำก็มีแต่เปิดสปริงเกอร์
เออ คักเนาะ สบายเนาะ จังซั่นเนาะ
คันมันเป็นไปตามที่คิดได้ล่ะ
เออ <laughs> คิด
เพราะว่าอยู่นี่
คิดไปก่อน
อ้ายมักที่สุดก็คือมันมีน้ำแบบบ่อั้น
แม่นแม่น
น้ำมาแต่เทิงภูเขา ส่ำใดก็ส่ำหั้น คันเขาเปิดจั่งใด เขาก็แค่โต่งใส่อ่างเอาไว้ โต่งใส่อ่างเอาไว้ แล้วก็พอยามเขาปิด เขาก็ปิด เขาก็เอาไว้พอใช้ เอาไว้หดน้ำต้นไม้อิหยัง ก็มันก็โอเคอยู่
แม่น
คันเฮ็ดไปตามที่คิดมันก็โอเค มันก็คักอยู่ อยู่สวนอายุพุ่นมันบ่มีน้ำ มันน้อยเลยบ่มักปานใด ย้ายมาเลี้ยงพี้แน่ มันบ่มีคนดูแลแน่
แม่นเนาะ เฮาเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ เฮาบ่ได้อยู่ตลอดเด้
เองนะ บ่แม่นคนเฮาเองนี่ โอ้ เบิ่งสภาพไก่ดู เอาแขนไปว่าซั่น เลือดเกือบซาก มันบาดแขน เพราะมันแหลมมันมาคุก
กระดูกบาดเลย นี่ ตัวนี้เป็นเครื่องบดว่ะไอ้โต่ย
อันนี้เครื่องบดพวกอันน่ะ สาลี สาลีบดแกบก็ได้ แต่เฮาบ่บดดอก แกบมันสิเพ
แม่นเนาะ
โอ้ ยังเหลือสาลีเนาะ ไอ้บ่ได้เอามานี่ เครื่องเปลี่ยนอันนั้น เดี๋ยวมื้อหน้าไอ้ไปสวนแล้วสิไปเอาก่อน
ทุกคน
เอาไว้เปลี่ยน เอาไว้บดสาลีมุ่นๆ เพราะว่าไก่น้อยมันกินบ่ได้เด้ แล้วก็อันนี้พวกสับหญ้าเนเปีย สับหญ้าหวาน อิสราเอลเนี่ยก็ได้อยู่ แต่ยังบ่ทันแล่นไฟเท่าว่าหญ้าบ่ทันปลูก เดี๋ยวคันฮอดตอนนั้นนี่ก็สิสลับกัน อาจจะมื้อนี้เกลือหญ้าแดง มื้ออื่นเกลือหญ้า ประมาณนี้มันโอเคอยู่ แต่ว่าสำคัญที่สุดยังบ่มีข้าวโพดเทื่อตอนนี้
แม่น
มันมีได้เด้
ต้องได้ซื้อมาเนาะ
มื้อแลงสิไปปลูกมัน
อ๋อ ปลูกอันนั้นเนาะ ปลูกแหน่เนาะ
แม่น เฮ็ดอันนี้ โอ้ แซ่บเป็นกล้วยนี่
อยากเบิ่งไก่แล้ว ขึ้นมาเทิงนี่ บ่ฮู้ว่าเอื้อยอูเฮ็ดหยังกินเนาะ <laughs> นี่อูสิดังไฟหยังเอ่ยอู
เฮ็ดโลด ดังไฟโลด คันสิเฮ็ดหยังกิน ข้อยอยากเฮ็ดเอง
อยากสิเฮ็ดเด้อกินทุกคนเลย
เดี๋ยวข้อยสิ
แต่ละมื้อละยากมันเป็นอันกินนี่นะ
อยู่เฮือนก็คือกันหั่นล่ะ
เฮ็ดให้มันแล้ว แล้วก็ตอนแลงก็กินอันเก่าแล้วก็แล้วตั๊ว
บ่แล้ว
เฮ็ดหลายๆ เขาจะเฮ็ดหลายแนวเนี่ยบัดนี้ ก็กินอันใหม่ ตัดว่าอีก
ยากแต่อันกิน
เจ้าสิเฮ็ดหยังนี่
เจ้าเอาซี้นหมูมาบ่ปิ้งหวะ
ข้อยสิคั่วก็ได้ จะได้กินไว
คั่ว คั่ว
กินแล้วแล้วว่าขามอันต่ำอะนะ
กินแล้วดิ นี่อยู่หันได้กินไง กินได้สามคำเลยนาย
บ่สมความอยากเนาะ
เออ อยากก็อยาก ก็อยากว่า
ลมเย็นเอาแถวว่าบ่นะ
แม่นโหล
ลมพัดบ่อยๆ เลย เบิ่งไอ้ตัวสิเฮ็ดหยังกิน
มีแต่คั่วแหละ
คั่วว่าจะได้กินไว
บ่ได้หรอก คั่วได้กิน
สามชั้นนะ
แม่น ตัวซี่นะ ถ้าได้ทาน
แม่นเนาะ
คั่วดีกว่า ไวสุดละ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ กินข้าวแล้วมีนา
กินแล้ว กินแล้วก็จะออกมานี่ เฮ็ด
บ่ห่อข้าวมาให้กิน
<laughs> เฮ็ดหมก หมกหน่อ
เลี้ยงหมูเด้อ
หมกหน่อใส่ซี้นหมูกิน
โอ้ เป็นตาแซ่บแท้
แม่น บ่ได้กินโดนแล้ว อีแม่ไปหาหน่อมื้อวานนี้ได้หลายหลายกับแม่ปีไป
เอามีนาบ่ได้ไปนำซะบ่
บ่ เฮา หยังวะ
น้ำส้ม
ไปย้อนน้ำส้มมาแล้วก็มาเฮ็ดเวียกเฮือน แล้วก็มีแต่อีแม่กับแม่ปีไปสองคน
แล้ว
ทำอิดก็คิดว่าสิบ่ได้หั้นนะ บาดสุดท้ายไปแล้วว่าหลายเฮ็ดหลายว่าซั่น
ส้มก็ได้เนาะ เห็นได้ไข่มดส้มกว่า
จะเฮ็ดไข่ ได้ไข่มดส้ม
เทิงอันน่ะภูก็บ่ค่อยหลายก็
แม่นบ่
เทิงภูสวนอูนะ
มดส้มนี่หว่า
หึ หน่อ
หน่อ
แม่น มื้อหน้าไปหาไข่มดส้มเนาะ
ยังว่าได้มื้อนะ
นะ
แม่สองหางกู
โอ้ ความนำเสนอขนาดนั้น
ก็อีแม่ไปอัน ไปแย่อัน มื้อนั้นกะแย่แต่จักบ่อนหนึ่งนะ หลายๆ ก็ แต่ว่าไข่มันยังบ่ค่อยอยากตึงบ่ได้นะ
สปีไปได้ใส่คือตึงนะซั่น
อยู่เทิงพุ้นละบ่ บ่มันไปเอาหน่อหั่นละบ่ กับอีแม่ไปเมื่อวาน
ตั้งใจไปหาคือสิได้หลายอยู่เนาะ
ได้อยู่ คันเฮาตั้งย่างเลาะซอกได้ที่แบบบ่เอารถไปหั่นน่ะ ย่างเลาะไปเอา เอ้ย อู้โอ้ยล่ะ ก็คิดว่าโอ้ยนั่น
นี่แหละ
เจ้าของไอ้ดังไฟ
ปัญหาที่ขี้คร้านเดี๋ยวนะ คั่วกินขั้นดังไฟแล้วมันยาก
ฟ้าล่ม
ฟ้าล่มเลย
มื้อหน้าอันไปซื้อหม้อแดงมาไว้ หม้อแดงเฟ่น่ะ
เดี๋ยวมื้อหน้าเอามาแต่สวนก็ได้ นี่มาแต่สวนอีกละ
เบิ่งแม่เจ้าเนี่ยช่วย
สิคั่วกินแล้วอุกใจมันดังไฟนี่ ต่อยยากยากก็เลย โอ้
ฟ้าล่มเลย
กินมะกล้วยแล้วก็แล้วสิเด้
แม่นผู้เด้อพา
โอ้
อันนี้มันสิไปได้เอาพามา
จะเอามันไปแต่ใส่ตัว
โอเคเลย
มัน
แม่นไปเอาอยู่สวนเอ้ยอำมาลา
เอามาเฮ็ดกินวะ
แม่นว่าสิเอา สวนไอ้ล่า
เออ หลังจากที่ขึ้นไปหาอ้ายโต้ยกับเอื้อยอูมาก็คือ มีนาก็ได้กลับเฮือนเนาะทุกคนเนาะ กลับเฮือนแล้วก็คือได้พาแม่คูณมาตลาดเนาะทุกคนเนาะ แล้วเพราะว่าเนี่ยสิได้ถ้าไปฮับน้องไทเกอร์มันทุกคนเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือ 3 โมงครึ่งจะ 4 โมงละ ตอนนี้ก็คือมานั่งถ้าไปฮับไทเกอร์เนาะ ทุกคน อ้ายโต้ยก็คือเลี้ยงไก่หลายแฮงทุกคนเนาะ แต่ว่าก็คือการเลี้ยงไก่นี่ก็คือได้ลงทุนหลายนะทุกคนเนาะ แต่ว่าคันถ้าลงทุนดีก็คือถ้าไก่ที่เฮาเลี้ยงมาเลี้ยงได้ก็คือผลที่ได้รับก็คือว่าโอเคนะทุกคนเนาะ ผลที่ได้รับก็คือว่าดีแฮง เนี่ยก็คืออยากเลี้ยงอยู่เฮือนอยู่ทุกคน แต่ว่าอยู่เฮือนนี่ก็เลี้ยงไก่น้อยก็ประมาณ 20 ปลายโต แล้วก็ไก่ที่เริ่มใหญ่นี่ก็เก้าโต 10 โตนะทุกคนเนาะ แต่ว่ามันบ่มีสถานที่เลี้ยงหลายนะทุกคน <laughs> คันว่าสิเอาไปไว้นาก็มันก็จั่งได้ทุกคนเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เฝ้าอยู่ตลอดหั้นนะ ก็เลยว่าเลี้ยงอยู่เฮือนนำหน่อยหนึ่ง แล้วก็เลี้ยงพอแบบเลี้ยงพอได้เบิ่งได้แยงนะทุกคน มา สำหรับคลิปนี้ก็มีนาก็สิได้ขอโตลาไปก่อนนะทุกคนเนาะ จั่งใดก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มีนาแหน่เด้อทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้มีนาในคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้มีนาสิขอโตลาไปก่อนเด้อ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย